สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่มัสยิดนะครับนูรุลอิส ดา นูรุลอิสดายะ ตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มาละหมาดวันศุกร์นะครับที่นี่นะครับ ที่จอดรถนะครับร่มรื่นนะครับบริเวณนี้ก็จะมีปาล์ม เยอะแยะ ที่กำแพงนี้จะเป็นสุสานนะครับมุสลิม นูรุลฮิดายะ หมู่ที่13บ้านในไร่ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับรอ เตรียมละหมาดวันศุกร์นะครับตอนนี้ก็เวลา 12 นาฬิกา
ยาวิลมาร ลาอิลาฮะอิลลาฮุวัล ฮุวะวะอะลัลลอฮ์ ฟัลยะตะวัก